สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เป็นยังบัตรรุ่นสองนะคะ จะมาถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนที่จะเริ่มงานอบรมนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้อง อันนี้คือสถานที่นะคะ กว้างขวาง ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เราก็จะถ่ายให้ดูนะคะ สถานที่รอบๆ อันนี้พี่อ้อมกำลังสนทนากับสมาชิกอยู่ค่ะ นี่ก็มีตู้ ตู้กาแฟนะคะ ตู้กาแฟ อยู่กาแฟเราก็มาค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ สวยค่ะ เย็นสบาย นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ด้านด้านซ้ายมือค่ะตรงนี้ค่ะ ลงทะเบียนด้านในเลยค่ะ ของพี่ช่องอะไรคะ
ช่องแม่นายเจ้าค่ะ
แม่นายเจ้าสวัสดีค่ะ ช่องนาถเมืองนนท์ค่ะ
อะไรนะ
นาถเมืองนนท์
ยังยังไม่เจอกันนะ
<laughs> ยังไม่เจอเหรอคะ ส่วนใหญ่จะไปอยู่ห้องปู่มิมุนี อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆลงทะเบียนด้านนี้
ทางสถานี
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศก่อนเริ่มเรียนนะคะ
ซู เอฟ เอ็ม วิทยุบ้าน บางโป่ง
อันนี้ก็เป็น
นี่คลื่นเดียวกับผมเลยนะ
อาหารว่าง
ผมก็จัด
ก็มี
เอฟ เอ็มเก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า
กาแฟ
เก้าจุดเก้า สกลนคร
กาแฟนะคะ
อันนี้เป็นของใหญ่ทางนครนายก
ตุ๊ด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 
เอาสระบุรี นะครับ
เจนนิดสวัสดีค่ะ
นะฮะสระอี
ย่าฮาเล่ป่ะ ย่าฮาเล่มามา
รายการเรียน
ย่าแดงสวัสดีค่ะ นี่ย่าแดงนะคะ
ปกติเวลาจัดเราพูดยังไงสวัสดีค่ะยังไงฮะเดี๋ยวลองดูให้ผมดูหน่อย
อันนี้ช่องอะไรคะ ช่องอะไรคะ
อ่าแค่นี้เหรอ
เอาแอนพาเวิร์นค่ะ
อ่าแล้วไม่พูดต่อเหรอ
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหมครับวันนี้ทำอะไรกันอยู่กินข้าวยัง
ช่องอะไรคะ ช่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องรัก
สวัสดีค่ะ ช่องอะไรคะ
ยังไม่มี
ยังไม่มี เดี๋ยวค่อยตั้งกันใหม่เนาะ
อ๋อ อันนี้พอดี
พี่แพทครับนี่มีบรรยากาศ
อันนี้เจนิดมาละเจนิดเพิ่งมา
ทีมงานที่มาก็
อาจารย์สุภาพรอ่ะ
เริ่มทยอยมาแล้ว ทุกท่านครับอยู่ตรงนี้นะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ่า สวัสดีค่ะ นี่ช่องอะไรคะ
ไปกดติดตามช่องจอบดมสตอรี่นะครับผม
อ่ามาแล้วครับพี่
โอเค
นี่นะ
สวัสดีค่ะ
ที่ พรนะ อ่าทยอยกลับมาเวลามือถือนิ่งๆ
อันนี้ก็เป็นอาจารย์ต้นนะคะ
สั่นนะ
สวัสดีค่ะ
ช่องไหนครับเนี่ย
ช่องน่านเมืองนนท์ค่ะ
อ๋อพี่น่าน
ติดตามแล้วนะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
มาถึงกี่โมงเนี่ย
เป็นแอดมินด้วยเนาะเป็นแอดมินหลายช่อง
อ๋อเพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึง ช่องอะไรคะ
คุณพิสานะ
ช่องป้ามีหนวดค่ะ
อ๋อป้ามีหนวดเหรอคะ อ๋อป้ามีหนวดค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ
นี่น้องเนสตรงนี้
นี่อาจารย์ต้นก็กำลังสอนอยู่นะคะ
อาเจ๊สวัสดี อ่านะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับเริ่มจะคึกคักตลาดนัดเริ่มเปิด
อ๋อลุงใจกล้า อ่ากดติดตามกันด้วยนะคะสองช่อง
เราได้ไหมคนเดียว อะไรมันก็เอามุมที่คุณสวยที่สุดนะ บางทีเราถ่ายตรงเรารู้สึกอ้วนใช่ไหม
อันนี้ช่องอะไรคะ ช่องอะไรคะ
พิมพิสาค่ะ
อาคิวิสากดติดตามด้วยนะคะ ช่องอะไรคะ
สวัสดีครับ
ช่องพัดซูมค่ะ
ปาซูมนี่ท่าน
ฝากด้วยนะคะ
อันนี้คือช่องอะไรครับ
ทนายนะคะ น่านเมืองนนท์ค่ะ
อ่านะ
อ๋อน่านเมืองนนท์
เหมือนเซียนพระยังไงก็ไม่รู้นะเหมือนเหมือนพวกต้อยเมืองนนท์เลยทักอย่างนะ
กำลังกำลังกดติดตามนะคะ
นะ คุณนาฏนี่เองที่คราวที่แล้วกดโอ้โหย้ำกับทุ่กคนเลยครับทุกท่านเดี๋ยวเปิดให้คุณนาฏดูที
ใช ใช่ อันนั้นรุ่นหนึ่งค่ะ เราของเรารุ่นสอง
คุณนาฏนี่คราวที่แล้วกดให้รุ่นหนึ่งเกือบทุกอันเลยผมดูนะครับ
ตามกดเหมือนกัน
ละ
อ๋อเหรอครับ
นี่แหละค่ะกวนเดียวกันเลยค่ะ
ก็เดียวกันเนี่ย
ทำไมไม่แก่เลย
โอ้
เพื่อนสนิทป้าบุตรทำไมเราเรียกป้าบุตรแล้วนะนะอันนี้เพื่อนสนิทนะ
ป้าบุตรเรียกตามอะไรนะ สมญานามเหรอเออ
เอาสัญญาคือคล้ายๆว่าอาจจะ
ค่ะ
เอ่ออะไร
นี่ท่าน
ใครใหญ่ๆฉันนะอะไรเงี้ยนะนะอย่างเงี้ยครับก็คือพี่แพทซูมต้องเล่น
ทนาย
นะฮะอันนี้พี่ระวีพรมาแล้ว พี่ระวีพรน่ารัก
ช่องอะไรคะ ช่องอะไรคะสวัสดีค่ะ
ต่ออันนี้อันนี้ที่ที่ลงแล้ว
อันนี้ ช่องอะไรคะ
โอเคนะครับ
ชื่อมนมนมนภูทอง
เอฟ ซีครับอย่าลืมกดติดตามช่องแพทซูม
อ๋อค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอคลิปใหม่ครับ
อันนี้เราก็ถ่ายถ่ายบรรยากาศรอบๆไอ้แอดไข่ต้ม
สวัสดีครับ
แอดไข่ต้ม
แกลลี่
แอดไข่ต้ม เราจะตาม นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมดูแกลลี่ให้
นะคะ เรามาดู ความแข็งแรงของแอดไข่ต้มเราค่ะ
เดี๋ยวพี่ถามนะ
มาค่ะ เมื่อคืนนอนแต่หัวค่ำเลยค่ะ งานไม่ทำเลยค่ะ ไม่ช่วยเจนิดทำมาหากินนะคะ นอนกลนอย่างเดียวค่ะ
เอาคลิปลงเมื่อกี้นี้
ตอนนี้แอดกำลังตั้ง
ไม่ใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้อง
โบชัวนะคะ ตั้งป้าย ชุดชุดชุดเดี๋ยวเจนิดค่ะนี่เจนิดนะคะ หุ่น slender นะคะ เจนิดเรา
อ่าชื่อว่า อันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกแล้วกันนะคือคลิป
หนาว ชุดชุดชุด
แรก
อายุเยอะแล้ว
เอาไว้รุ่น
นี่เราก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ รอบๆ ก็ตื่นเต้นดีค่ะ ตื่นเต้นดี ตอนนี้ทุกคนก็กำลังขมักเขม้นนะคะ เปิดช่อง ช่องอะไรคะ
วีโอไม่สร้างมาเด็กครับ
ชีวิตติดแดกครับ
อ๋อชีวิต <laughs> กดติดตามกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นเรื่องอะไร
อันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศก่อนที่เราจะเริ่ม
ปล่อยมันอัพโหลดจนครบ
อบรมกันจริงๆนะคะ
อัพอัพโหลดให้ครบก่อนนะอย่ายุ่งนะพี่เล่นเลยนะ อันนี้ ต้องไปอัพมาก่อนดีมากเลย
แล้วก็ถ่าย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 นะคะถ่ายถ่ายถ่าย
เชิญครับ ครับเดี๋ยวครับ
เราก็ก่อน เรามีจังหวะในการเก็บภาพก่อนนะคะ
หนึ่งเหรอ
เราก็เก็บภาพไปก่อนเรื่อยๆค่ะ
ใครยังไม่มีคลิปครับใครยังไม่มีคลิปลงอยู่ใน
แล้วก็เก็บเก็บภาพกันไปก่อนเรื่อยๆนะคะ
ช่องของตัวเองไหมครับ เอากันทีเดียวเลยครับตั้งกล้องพร้อมกันตรงนี้มาเลยครับมา มาช่วยคุย